มันสิคือคลิปต่างประเทศบ่นะครับเนาะ ครับพี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นช่วง ทองเลยพี่น้องเด้อทองกำลังมาแรงนะครับช่วงนี้เนาะบาทละ แปดหมื่นกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวมึงในคลิปที่ ต่างประเทศนะครับพี่น้องแบบนี้นะครับเนาะ ตามลำห้วยลำธารนะพี่น้องว่ามันสิมีบ่ เรามาลองมันครับเนาะนี่อุปกรณ์เฮาพี่น้อง สั่งมานะครับ จากแอปนะพี่น้องนะแอปหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า มันสีแมนคือเขาว่าบ่พี่น้องเนาะไปครับ ไปลุ้นกันพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามันมีดีบ่ ข้างหน้านะครับลำธาร น้ำห้วยธรรมชาตินะพี่น้องบนภูเขานะครับเนาะไปพี่น้องเฮา นี่ก็จะเป็นทางที่เขาลงไปคลองน้ำธรรมชาติ ภูเขานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาทองคำ หรือว่าแร่ทองนะพี่น้องที่ในคลิปต่างประเทศที่เขานำหากันนะครับ ว่ามันสิมีบ่นะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นไม้เฮานะพี่น้องเนาะที่เฮาจะมาพิสูจน์นะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นคลองลำธารบนภูเขานะพี่น้อง มันสิเป็นเหมือนคลิปต่างประเทศที่เขาเฮ็ดบ่นะพี่น้อง นี่นะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นลำคลองลำธารบนภูเขาเด้พี่น้องนี่นะครับเนาะ ขึ้นไปข้างบน นี่นะครับเนาะ นี่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาพิสูจน์มั้งครับเนาะว่ามันสิมีบ่ ไปกันพี่น้อง นี่มาลองนะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิมีบ่นะครับเนาะเดี๋ยวมาลองพี่น้อง เหมือนคลิปต่างประเทศนะครับเนาะ อันนี้มาพิสูจน์นะครับนะ พิสูจน์เบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิมีอีหลีบ่หรือว่า เขาเจ้าตั๋วกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่บ่าวจะมาพิสูจน์บ้างพี่น้อง นี่เป็นคลองธรรมชาติครับ อ่างนี้เลิกด้วยนะพี่น้องเด้อ นี่นะพี่น้องเนาะเอามึง มันสิคือคลิปต่างประเทศบ่นะครับเนาะ ถ้าแม่นหรือว่า ดวงดีครับนะแต่บ่มีก็คือว่า ว่าให้เขาเจ้าตัวได้นะครับนะเดี๋ยวมาลองมันพี่น้องหวยธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นทองมันก็จะต่ำนี่ตกลงมานี่นะครับนะถ้าเป็นพวกขวดพวกไส้มันก็จะลอยไปน้ำน้ำนะครับนะ เป็นแกงเบาๆนะพี่น้อง ส่วนน้ำไปนะครับนะ นี่บ่าวก็ลองมันครั้งแรกนะครับมันในคลิป ต่างประเทศที่เขาเป็นร่อนกันนะครับ ถือว่าคลองบ้านเฮาธรรมชาติบ้านเฮามันบ่มีนะพี่น้องเนาะ บ่มีนะพี่น้อง บ่มีเหมือนคือในคลิปเนาะครับเนาะ ถือว่าบ่แม่นเนาะครับเนาะ อาจภูมิทัศน์บ้านเขาเจ้าอาจจะ มีก็ได้นะครับแต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีนะพี่น้องเนาะ ถือว่าคลิปนี้ของธรรมชาติ ภูบ้านเฮา บ่มีนะครับบ่มีทองนะพี่น้องนะ นี่นะครับนะ นี่ก็อาจจะสั่งมาจากแอปสมนะครับนะ เอามาพิสูจน์เบิ่งพี่น้องนะ คลิปนี้บ่าวอ๊อดก็ confirm ว่า ลำธารภูบ้านเฮา บ่มีทองนะพี่น้องเนาะ ก็ชอบคลิปบ่าวอ๊อดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้บ่าวอ๊อดเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปด้วยนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวอ๊อดก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายไปแล้วพี่น้องบ่มีนะครับเนาะ บาย <laughs> ครับ